ครับแม้แต่ไข้เล็กน้อยเนี่ยมีประกาศของโรงงานเลยนะครับ นะถ้าโอเคครับผมนำเรียนเพียงเท่านี้ก่อนครับ
ครับแล้วนะครับเมื่อวันที่สามมีนาที่ผ่านมาเนี่ยก็ หลายห้างเนี่ยก็คุยรายละเอียดว่าได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมว่า มันเหลืออยู่พื้นที่ที่คนจะเข้าไปรวมกันได้ซื้อของสินค้าได้ก็คือห้างของท่านนะฮะ นะครับที่ที่เป็นที่เป้าเป็นเป็นที่ที่เราจะปรึกษากันเรื่องสินค้านะครับเชิญเชิญครับผม
นะครับ จริงๆแล้วอยากจะให้ทุกท่านทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับว่าเราจะทำกันยังไง ซึ่งคิดผ่านพ้นไปกันได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าถามกันจริงๆ ตอนนี้คงบอกไม่ได้ว่าโคราชมีมีติดรถมาอะไรมาก็ตาม ซึ่งตอนนี้มันไว้ใจใครไม่ได้นะครับ เราต้องช่วยก็ต้องจัดจริงๆแล้วผมยังคิดอยู่เลยว่าจะเอาเก้าอี้เหลือตัวเดียวดีไหมครับท่าน แต่ก็เกรงใจอยู่นะฮะว่าเดี๋ยวมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจริงๆดีดีจริงๆมันต้องเหลือเก้าอี้ตัวเดียวนะครับมาด้วยกันก็ต้องนั่งแยกกันเพราะว่า มาด้วยกันก็ไม่รู้นะฮะว่า เอาไปใช้ได้ฟรีเลยนะครับ แต่ถ้า ห้างไหนอยากทำเองเดี๋ยวผมมีส่งเป็นไฟล์ เอ ไอ
คนเนี่ยไม่ว่าจะเข้าศูนย์การค้าเข้ามาลานจอดรถก็ตาม ทุกประตู ร้อยเปอร์เซ็นต์ วัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้าง ซึ่งตอนนี้ของจะมาส่งที่กรุงเทพวันนี้ ถ้าถ้ากำหนดตั้งแต่ต้นทางเลยเหมือนกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ครับ ขอบคุณครับ
ครับก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับของเราก็เป็นตัวอย่างที่จะเริ่มทำ social distance ก็คือระยะปลอดภัยสองคูณสองเมตรนะครับก็คือเราเริ่มตั้งแต่ภายในสำนักงานก่อนนะครับก็คือพนักงานทุกคนเวลานั่งเนี่ยจะต้องนั่งห่างกันสองเมตรอย่างต่ำนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ต่อไปที่ที่ห้างสินค้า บริเวณหน้าห้างนะเริ่มตั้งแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตบริเวณแคชเชียร์เนี่ยเราก็จะตีเส้นไว้ที่พื้นเป็นจุดให้ระยะห่างสองเมตรให้คนต่อต่อคิวห่างกันสองเมตรนะครับแล้วก็ต่อมาที่ ศูนย์อาหารนะครับโต๊ะก็จะต้องห่างกันสองเมตรนะครับแล้วก็นั่งห่างกันนะครับ
อืม
ต่อมาก็จะเป็นบริเวณในลิฟต์นะครับลิฟต์ก็จะปรับให้ยืนแค่สี่คนนะครับก็อยู่คนละมุมมุมลิฟต์เลยครับก็เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเป็นวิธีการที่พิสูจน์แล้วนะครับที่อู่ฮั่นที่เมืองจีนเนี่ยเขามีการต่อคิวกัน ทิ้งระยะห่างสองเมตรนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่เมืองจีนไม่มีผู้ติดเชื้อเลยนะครับศูนย์คนเพราะฉะนั้นวิธีการนี้จะจะช่วยให้ของเราอยู่ห่างไกลจากโรคโควิดได้ครับ
อืมเราเราปรับทั้งสอง
ทั้งทั้งสามห้างเลยเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับก็ก็หลายๆที่ก็ลองมาดูตัวอย่างที่คลังได้นะครับก็
สาม สามที่ อืม ค่ะ อืม
ก็คือจะทำทุกชั้นทุกแผนกเลยนะครับจุดแรกคูปองก็เหมือนกันก็ต้องต่อให้ยืนห่างกัน
อืม
นะครับ
การคัดกรองคนเข้าไปนี่ยังไงคะ เรา เราดำเนินการยังไง
ครับก็จะมี
ตรวจ
ที่ตรวจอุณหภูมินะครับแล้วก็มีเจลให้ล้างมือทุกจุดทุกประตูก็จะมีมีเจลให้หลายๆคนบอกว่าไปที่คลังทำไมไม่เห็นเจล มันก็ก็ไม่ได้ให้ทุกทุกทุกส่วนก็จะอยู่บริเวณจุดทางเข้าก่อนนะครับก็ล้างมือกันก่อนก่อนเข้านะครับก่อนออกก็ล้างอีกนิดนึงนะครับ
เข้ากับออก อืม อืม
แต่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 อย่าหยิบออกไปนะครับเหมือนที่ บี ที เอส
อืมฮึ
ครับผม
ตอนนี้ในส่วนของสินค้าล่ะคะ สินค้าที่มีความจำเป็นตอนนี้ทั้งสินค้าพวกประเภทกระป๋องก็ดีหรือว่าสินค้าสำเร็จรูปเนี่ยค่ะตอนนี้
ครับ ครับก็อยากจะเรียนพี่น้องชาวโคราชนะครับที่คลังพลาซ่าคลังซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยสินค้าทุกอย่างไม่มีขาดนะครับบางครั้งที่ไปแล้วอาจจะไม่มีบ้างอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับหรือปลากระป๋องอย่างเงี้ยเป็นแค่ช่วงเวลานะครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็สินค้าก็จะมาเติมนะครับหรือว่าบางสินค้าบางอย่างอาจจะหมดสต็อกเลยก็ไม่เกิน
อืม
หนึ่งถึงสอง วันก็มาเติมนะครับ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะที่คลังที่เดียวนะครับทุกๆที่นะครับทั้งเดอะมอลล์ทั้งเซ็นทรัลก็ตามนะครับเทอร์มินอลก็ตามหรือว่าแมคโครทุกที่นะครับขอให้มั่นใจได้ว่าสินค้าสินค้าไม่ขาดไม่ต้องตุนกันนะครับเพราะว่าการตุนเนี่ยจะทำให้สินค้าอาจจะบูดเน่าเสียหายจนไม่ใช้ไม่ทันหมดนะครับ
อืม คือก็สองสามวันก็ได้ใช่ไหมคะค่อยมาเติมใหม่
ใช่ครับรอนิดนึงเมืองไทยเราเป็นประเทศผู้ผลิตสินค้าทุกอย่างนะครับเราไม่ได้นำเข้าโดยเฉพาะอาหารแห้งไม่มีเรายังมีผักกิน
อืม
<laughs> ไปตลาดได้ซื้อของได้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ดูพฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ คงไม่ต่างกันกับกรุงเทพนะฮะก็เริ่มวิตกจริตกันบ้างสืบ เสพข่าวกันเยอะนะครับก็ขอให้ทุกคนค่อยๆค่อยๆห่างจากโซเชียลนิดนึงนะครับอย่าอย่าดูตลอดเวลาจะจะทำให้เครียดนะครับ
อืม
อ๋อจริงๆแล้วเป็นโครงการของโคราชสตรองไงฮะก็จะเราจะทำต่อต่อเนื่องคราวนี้เป็นโคราชสตรองสู้ภัยโควิดนะครับ
ค่ะ
นั่นเราทำต่อเนื่องจากโครงการที่เรา
กราดยิง
ช่วยผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์กราดยิงที่เทอร์มินอลนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำต่อนะครับโดยที่เราต้องการตอนนี้กำลังจะหาทุนสักประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับเพื่อที่จะมาผลิตหน้ากากผ้านะครับ ที่ไม่ใช่หน้ากากทางการแพทย์นะครับที่ทุกคนเราสามารถเอาไปใช้ได้แล้วก็ ซักได้นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ หนึ่งแสนชิ้นนะครับ
อืม
ก็ถ้าใครสนใจจะร่วมโครงการกับเราก็อยากจะบริจาคเงินหรือว่าอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับเข้าไปในเพจโคราชสตรองนะครับ
โดยแจกฟรีให้กับ
แจกฟรีครับก็จะจะอย่างอย่างต่ำอยากจะหายได้สัก หนึ่งแสนชิ้นแต่ถ้าเป็นไปได้ ถ้าทำได้ สามแสนชิ้นเราแจกในโคในเมืองกันก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามากกว่านั้นเดี๋ยวเราจะแจกทั้งจังหวัดถ้าสามารถหาได้สองล้านชิ้นนะครับสามล้านชิ้น
อืม อืม
จริงๆแล้วตรงนี้มันก็ไม่เกินไม่เกินความสามารถของคนโคราชถ้าเราพร้อมใจกันร่วมใจกันนะครับถ้ามีเงินเข้ามาช่วยสนับสนุนตรงนี้เราจะแจกสามล้านชิ้นเลยให้ได้ทุกๆคนให้เอาไปใช้ก็จะได้ไม่ต้องมานั่งหา หน้ากากของทางการแพทย์ให้แพทย์ได้มีโอกาสใช้ดีกว่านะครับ
คิดว่าเราเราจะสามารถดำเนินการได้เมื่อไหร่แล้วก็ประชาชนจะได้ใช้ยังไงเหรอคะ
ก็คิดว่าจะเอาให้เร็วที่สุดนะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นการทยอยก็ได้ถ้าสมมุติเงินยังหาไม่ถึง
อืมจริง
อาจจะทีละหมื่นทีละหมื่นชิ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
แจกเท่าที่เท่าที่จะทำได้อาจจะผ่านทางโรงพยาบาลเอาเอาที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นให้ทางโรงพยาบาลช่วยแจกสำหรับ
ประชาชน
ญาติที่มาเยี่ยมตอนนี้ญาติที่มาเยี่ยม น่าสงสารที่สุดคือเขาไปนั่งรออยู่ในจุดเสี่ยงแล้วก็ไม่มีแมสใช้เพราะว่าแมสจะให้เฉพาะแพทย์ใช้นะครับ
อืม อืม
ตรงนี้เราอาจจะมอบไปทางโรงพยาบาลก่อนนะครับต่อมาก็อาจจะผ่านทางชุมชนแล้วก็เอาไปแจกกันอะไรเงี้ยครับ
อืม หากคนสนใจจะร่วมโครงการติดต่ออะไรยังไงคะคุณไพจิตร
ครับติดต่อแจ้งความจำนงเข้าไปใน inbox ภายในเพจโคราชสตรองได้เลยนะครับ
อืม
ยินดีมากๆนะครับมาร่วมใจสู้ภัยโควิดกันครับ
ตั้ง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนาะ
ใช่ครับ